ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ทีมชาติไทยชุดใหญ่จอได้ตัวเซนเตอร์แบ็กอ่าไรท์แบ็กตัวใหม่สไตล์เยอรมนีนะ โดยการที่จับตาทีมให้ดีนะฮะว่าทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีโปรแกรมฟีฟ่าเดย์อีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนจ่อได้ตัวปราการหลังคนใหม่แนวรับสไตล์เยอรมนีอย่างทางมิซิมิเรียนสไตล์ชบาวเออร์ปราการหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรแบ็คขวารูปร่างสูงใหญ่ในแบบที่ไทยไม่เคยมีมาก่อนเล่นปีกก็ได้หลังก็ได้แถมยังหุบเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วย เขาคนนี้ผ่านการเป็นเยาวชนกับทีมในลีกเยอรมนี เอฟ ซี ยูเนียนเบอร์ลิน เอฟ ซี วิกตอเรีย หนึ่งแปดแปดเก้า เบอร์ลิน และก็เล่นกับทางทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในลีกเยอรมันกับทางเชนนิส บอสเซีย อ่า บอสเซีย เบอร์ลิน ก่อนจะย้ายสู่ไทยลีกครั้งแรกร่วมกับทีมเมืองทองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ายไปร่วมทีมสุโขทัย เอฟ ซี และก่อนจะสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี บนเวทีเอเชียในทัวร์นาเมนต์โดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม และคาดกันว่าเขาจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ พร้อมกับทางโจนาธานเข็มดี ถือเป็นข่าวดีที่ทางทัพช้างศึกจะได้แข้งคุณภาพใหม่เข้ามาเพิ่มอีกคนในครั้งนี้นั่นครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เปิดโฉม สี่ กองหน้าทีมชาติไทย คู่แข่งซีเกมไม่อยากจะเจอไทยเหรียญทองอย่างแน่นอน โดยทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีมีภารกิจสำคัญในการล่าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาในวันที่ ห้า เมษายนนี้ กำหนดการจัดสลากแบ่งสาย ผู้บัญชาซีเกม สองพันยี่สิบสาม จะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ซึ่งถึงนัดชิงชนะเลิศวันที่ สิบหก พฤษภาคม ซึ่งทางโค้ชวระอิสระศรีทโร ออกมายืนยันแล้วว่าเตรียมทำเรื่องส่งหนังสือ ขอตัวสุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูวันเดอร์คิชวัย ยี่สิบ ปี ทีมชาติไทยเข้ามาช่วยทีมล่าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชานะ โดยทีมชาติไทยชุดซีเกมจะมีรายชื่อกองหน้าทั้งหมด สี่ คนของไทยที่ทีมคู่แข่งไม่อยากจะเจออย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง นะฮะ สุพนัทเหมือนตาวัย ยี่สิบ ปีสอง ธีรศักดิ์เผยพิมายวัย ยี่สิบ ปี และก็ สาม แพทริกกุนสตาฟสัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ อาทิตพลคีรีลมจากทางอัลส์บวกเยอรมนี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ครบทั้ง สาม คนทัพช้างศึกมีหวังเหรียญทองอย่างแน่นอนครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ สามในสี่ คนนี้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ผมว่าถ้าเกิดได้ครบทั้งสี่คน ผมว่างานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ยู ยี่สิบสาม ปีชุดนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันดีครับ สมาคมฟุตบอลไทยเชิญ ยู เอ อี เลบานอน และก็อินเดียบูคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า นะโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จะกำหนดหวดแข่งกันในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายนในช่วงฟีฟ่าเดย์นั้นล่าสุดมีการรายงานข่าวเปิดเผยนะว่าไทยได้เชิญ สาม ชาติที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม ครบแล้วรอการยืนยันอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งได้แก่อินเดีย เลบานอน และก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ส่วนเรื่องของเจ้าภาพจัดการแข่งขันนั้นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดรับสมัครจังหวัดที่เตรียมพร้อมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ สำหรับทางทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี้เพิ่งจะเอาชนะทีมชาติไทยไป สองต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาส่วนทีมชาติอินเดียที่เคยมาค้าแข้งคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วก็ซึ่งเคยชนะทีมชาติไทย หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ทีมชาติเลบานอนก็เอาชนะทีมชาติไทยไป ห้าต่อสอง ครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสี่ ในเกมคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันสิบห้า ทั้งนี้ สาม ชาติที่เตรียมเข้าร่วมศึก คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม หรือครั้งที่ สี่สิบเก้า ถือว่ามีอันดับโลกสูงกว่าไทยคืออันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก ทั้งหมดได้แก่ ยู เอ อี อันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก เลบานอน อันดับที่ หนึ่งร้อย ของโลก และก็อินเดีย อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลก ซึ่งอัปเดตอันดับโลกฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับ นะผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันตอบรับของพวกเขาก่อนว่าจะมาได้ไหม เพราะทางอินเดียนั้นเรามีคู่รักคู่แค้นกันอยู่ ส่วนเลบานอนกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย อ่า ยู เอ อี แล้วก็เพิ่งแพ้ไปเมื่อกี้เหมือนกันครับ อาจจะตอบรับก็เป็นได้ แต่เลบานอนนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะได้หรือไม่ได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับมาซาสั่งลุยหวังพาบุรีรัมย์ล้มบียูเพื่อจะการันตีแชมป์ลีกทันทีในครั้งนี้ โดยนายใหญ่ชาวญี่ปุ่นทัพปราสาทสายฟ้านะฮะลั่นขอพาทีมเปิดงานในลีกโดยการเอาชนะแข้งเทพเพื่อจะการันตีแชมป์ลีกในเกมนัดนี้ ซึ่งงานนี้ทางมาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมก่อนเกมในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง นัดที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเกมนี้หากทัพทางปราสาทสายฟ้าสามารถเอาชนะทรูแบงคอกได้จะทำให้มีทีมการันตีการเป็นแชมป์ลีกทันที ซึ่งความพร้อมของบุรีรัมย์ตอนนี้เรามีนักเตะที่ถูกเรียกตัวไปเป็นทีมชาติหลายคนทำให้การซ้อมแท็กติกไม่สามารถทำได้เต็มรูปแบบ แต่เราก็ได้เน้นการซ้อมไปในด้านของความฟิตของร่างกายเป็นหลักในช่วงที่ผ่านมา โดยกุนซือวัย ห้าสิบหก ปีรายนี้ได้กล่าวเริ่มนะฮะสำหรับเกมนี้ผมไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรมากมายเลยนะ แม้ว่าสามแต้มจากนี้ไปจะทำให้เรานั้นเป็นแชมป์ไทยลีกทันที แน่นอนว่าหากเราการันตีแชมป์ได้ เรายังคงมองไปถึงแชมป์ไร้พ่ายต่อไปในเกมต่อไป รวมไปถึงฟุตบอลถ้วยด้วยการเตรียมทีมในศึก เอ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องสำหรับการเล่นกับทางทรูแบงคอกเนี่ยแผนการเล่นเราไม่สามารถเจาะจงไปว่าจะเปลี่ยนไปแต่เราจะวิเคราะห์การเล่นของ บี ยู เพื่อเอาชนะ บี ยู ให้ได้อีกครั้งสุดท้ายขอแฟนบอลทุกคนผมคาดหวังว่าในเกมนี้เราจะสามารถคว้าชัยชนะและเป็นแชมป์เราจะทำให้ได้ตามแฟนๆคาดหวังเอาไว้ทั้งนี้สำหรับทางโปรแกรมในศึกรีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่ ยี่สิบห้า ของสโมสรบุรีรัมย์จะออกไปเยือนทรูแบงคอกในวันอังคารที่ สี่ เมษายน ณ สนามทูสเตเดียม เวลา สิบเก้า นาฬิกาถ่ายทอดสดจากช่อง เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้ ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมไปเชียร์พวกเขากันครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ ชานุกูลวอนช่วยเหลือบิดาหน่อยต้องการเลือดกรุ๊ปโอเพราะว่าต้องฟอกไตนะ โดยเจ้านายชานุกูลการินแข้งทีมชาติไทยของสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี โพสต์ข้อความช่วยเหลือหลังที่บิดาเขาต้องการเลือดด่วนนะฮะเพื่อนำไปฟอกไตในครั้งนี้ ซึ่งแข้งทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบห้า ปีได้โพสต์ข้อความรบกวนช่วยเหลือด่วนครับพ่อไม่สบายนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ต้องการเลือดเพื่อจะไปฟอกไตขอความกรุณาคนที่รับบริจาคเลือดรบกวนไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โดยแจ้งความประสงค์ว่าบริจาคเลือดให้นายกฤษดาการิน กรุ๊ปเลือดโอขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับบริจาคได้เรื่อยๆนะครับเป็นว่างานนี้ใครถ้าผมสนใจที่จะบริจาคนะฮะติดต่อไปที่โรงพยาบาลเชียงรายกันได้เลยนะครับชื่อว่าเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะส่วนเลือดที่จะใช้จะเป็นเลือดกรุ๊ปโอนครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ไปให้กำลังใจพ่อของเจ้าหนูนายคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ กุนซือคู่ท่าเรือหวังเข้าชิง เอฟ เอ คัพถ้าผ่านบุรีรัมย์ได้บอกเลยมีแชมป์รอบที่ห้าปีอย่างแน่นอนโดยการท่าเรือ เอฟ ซี กำลังมาแรงในระยะหลังเมื่อได้สองขุนซือดาบคู่อย่างทางโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์กับทางโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพเข้ามาคุมทัพล่าสุดนั้นไทยลีกพรวดอยู่อันดับสามและเข้ารอบรองถ้วยน็อกเอาท์ช้างศึก เอฟ เอ คัพได้แบบน่าปาฏิหาริย์โดยรอบตัดเชือก เอฟ เอ คัพต้องเจองานหินพบกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ดีกรีแชมป์รายการนี้ห้าสมัยจากการผ่านเข้าชิงหกจากทั้งหมดสิบสามรายของรายการนี้โดยเกมตัดเชือก เอฟ เอ คัพจะเตะในวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนสนามราชบุรีเวลา สิบเก้า นาฬิกาสำหรับรายการ เอฟ เอ คัพนั้นการท่าเรือเนี่ยเคยได้แชมป์มาสองสมัยกับการกลับมาแข่งขันกันใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมาโดยสิงห์เจ้าท่าทำได้แชมป์อ่าได้แชมป์สองสมัยจากการเข้าชิงสองหนหนแรกครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชนะดวลจุดโทษ บี อี ซี เทโรศาสนะ ห้าต่อสี่ เสมอในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบนาที หนึ่งต่อหนึ่ง หนที่สองครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ชนะราชบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ นั่นครับซึ่งล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวออกมาจากแหล่งข่าวทีมงานท่าเรือบอกว่าโค้ชคนคู่เนี่ยคาดหวังจะพาการท่าเรือมีโทรฟี่แชมป์ในรายการนี้ให้จงได้กับอีกหนึ่งรายการที่เหลืออยู่คือรายการช้างศึก เอฟ เอ คัพแม้ว่ารอบรองจะต้องพบกับทางบุรีรัมย์แต่การได้เล่นในสนามกลางไม่น่าจะเสียเปรียบสักเท่าไหร่นัก และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ